สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ โอเคนะครับ มี ถ้าลูกค้าน่าจะเป็นทหารนะ ส่งเครื่องรุ่นนี้มานะครับ ก็ให้มา Memory โปรแกรมนะครับ เพื่อลงเครื่องตัว Baofeng ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องอะไรรุ่นเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตดูในจอก่อนนะครับ อันนี้เป็นความถี่เดิมของเขานะ เป็นความถี่ตั้งแต่ย่าน 249 นะ พอดีทาง พี่ทหารก็ได้ให้ตั้งเป็น 149 ครับ เดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อน อ๋อ เป็นตัว โปรแกรมอยู่ที่ 9 9100 นะครับ 9,100 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ Memory ความถี่ลงเครื่อง ตามความถี่ที่ทางพี่เขาส่งมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ตอนนี้ นะครับผม ดึงโปรแกรมนะครับ นี่เป็นความถี่เดิมที่มันติดมาจากตัวเครื่องนะ พี่เขาส่งมา โอเค เดี๋ยวผมจะ Memory ไปนะครับเขาแจ้งว่าช่องที่ 1 นะครับ เป็น 1495900 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมต้องใส่เป็นตรงนี้นะครับ ช่องรับช่อง รองนะครับ ก็เป็น 149 เหมือนกัน ผมขยับตัววิทยุไปก่อน นะครับ ก็จะเป็นช่อง 1 เป็น 149 1495900 นะครับ ก็จะเป็นภาครับภาคส่งก็จะเป็น 149 เท่ากันนะครับ 149 590 นะครับ ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ 1 4 9 5 9 0 นะครับ โอเค ไปไหม โอเค อ๋อ ลืมใส่จุดนะครับ ต้องมีเป็นตัว ที่ 149.590 นะครับ 149.950 โอเค โอเค ไปไหมครับ โอเค ไม่ไปนะ โอเค 149.5900 ครับ โอเค โอเคนะครับ ใส่เลข 0 น้อยไปนะครับ ส่วนนี้ช่องนี้มันมีโทนอยู่นะ ก็เดี๋ยวต้องสอบถามพี่เขาไปว่าจะใส่โทนไหม โอเค ช่องที่ 2 ก็จะเป็น 1 4 9 นะครับ จุด 890 นะครับ แล้วก็ใส่0อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ 149.8900 นะครับ โอเค ช่องที่ 2 นะ ช่องที่ 3 นะครับ เป็น 149.8900 7500 นะครับ โอเค แล้วก็จะเป็น 149.7500 โอเค ช่องที่ 3 นะครับ โอเค นะครับ ก็สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ มันไปย่านได้ย่าน 400 นะครับ กับย่านที่เป็นย่าน V นะครับ ย่าน V กับย่าน U นะครับ ย่านเมกะเฮิรตซ์245 ไม่ได้นะครับ มีลูกค้ามีก็ถามมาเหมือนกันนะ ว่ามันไปได้ไหม ผมเคยลองทำคลิปไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ มันความถี่มันไม่ได้เลย มันหอนเลยนะครับ โอเค 148.3300 นะครับ โอเคนะครับ ไปละนะครับ ก็พี่เขาลงไว้เหมือนเขาบอกช่อง 5 ถึงช่อง 10 ไว้เหมือนเดิมนะครับ และส่วนที่เหลือให้ลบทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งนะครับ ช่อง 11 ลบทิ้งครับ โอเค ลบไปแล้วนะครับ ช่อง 12 ลบทิ้ง โอเค ช่อง 13 ลบทิ้งนะครับ 14 ลบทิ้ง 15 ลบทิ้ง 16 ลบทิ้ง มันได้ไปถึง 20 ช่องนะครับ ก็มันจะมีช่องที่เป็นเหมือนช่อง repeater ด้วยนะ ที่ไว้สำหรับฟังนะครับ ก็เดี๋ยวต้องถามพี่เขาว่าพี่เขายังจะเอาไว้ไหมนะครับ โอเค ความถี่พี่เขาก็คือ 149 500 590 นะครับ เดี๋ยวต้องดูโทนก่อนนะครับ ก็เป็น 148 149 890 นะครับ แล้วก็ 149 750 148 330 นะครับ ที่เหลือพี่เขาบอกว่าให้ยังคงไว้เหมือนเดิม ต้องดูก่อนว่าเขาต้องเข้าโทนตัวนี้หรือเปล่านะ โอเคนะครับ เดี๋ยว โอเค ก็นะครับ ท่านใดที่มีเครื่องรุ่นนี้นะ Baofeng ผมแน่ว่าจะเป็นรุ่น 9001 นะนี่หน้าจอนะ มินิ Baofeng 9001 นะครับ ก็ส่งมาลงโปรแกรมกันได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีบางท่านผมแจ้งไปก่อนหน้านี้ว่าสายโหลดมันหายนะผมสั่งสายโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถจะลงโปรแกรมได้นะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องเที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel ครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ